ตัวอะไรคะ
ลูกสาว เปิดหนังสือดูไดโนเสาร์จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหยิบให้เดี๋ยวมันมีหยิบหนังสือให้ไม่เอาอัญญาไม่แย่งพี่ลูก
มามี
เดี๋ยวมีหยิบหนังสือเพิ่มให้
ทำไมทีเขาวิ่งเร็วแบบกระทืบเท้าอ่ะ
หืม
มามีทำไมทีเล็กเขาชอบกระทืบเท้า
เขาไม่ได้กระทืบเท้าเขาแค่ตัวหนักอะลูกแล้วเวลาแบบว่าเขาเดินพื้นก็กระเทือน
นี่นี่นี่ไอวาขา
ทำไมเวลาเธอเธอทำไมเวลาทีเล็กเขาเดินมาเป็นเสียงนี้
แล้วทำไมเขาต้องสั่นหน้าด้วยอ่ะ ว้าย
เฮ้ย
มันฉีกพอจบ เล่มที่เป็น
โถลูก
สมุดบางๆนี่ห้ามเลย เอาอะไรเล่า
โอ้ร้องไห้
ดูแล้ว
โอ
หนู้ฉีก
ลูก
หนูฉีกอะลูก อันนี้ไปดู
ร้องไห้ไม่มีน้ำตาเลยแต่หน้าเบ้มากเมื่อกี้ เห็นปะ
เมื่อกี้มันฉีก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  หาหนังสือที่มันแบบหนาๆให้เขา
พี่ธี where are you พี่ธีนั่งดูอยู่คนเดียว
นั่งดู YouTube อยู่คนเดียว
นั่งดู YouTube อยู่คนเดียว เออพูดถึง YouTube ดูยังตอนใหม่ วันนี้นะครับนอกจากลิซ่านะครับจะปล่อย
เธอเธอเธอทำไม ทำไมเธอทำไมเวลาทีเล็กเขาเธอทำไมทำไม
เอ็มวี Rockstar แล้ว บ้านเราก็ยังปล่อยไอวาอัญญาลองชิมผลไม้
พ่อพ่อ ทำไมทำไมเวลาทีเล็กเดินมาเป็นอย่างนี้อ่ะตึง
ไม่ได้เกี่ยวกัน อืม
ตึง เท้าเขาใหญ่เพราะว่าอะไรทำไมเท้า
โอเค ขาเขาใหญ่อะลูก
ทำไมเท้าเขาใหญ่กว่าคนอีกอ่ะ
เพราะเขาเป็นไดโนเสาร์ไงเขาตัวใหญ่อะลูก ไปดูไหมอยากดูอยากไปเจอพิธีไหมพิธีทำอะไรอยู่นะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเจอพิธีหรอกนางเพื่อไปหากระดูกไดโนเสาร์
อ๋อเหรอจริงเหรอดูสิคุยกับไอวาก่อน ไปหาพิธีแล้วกัน เป็นอะไร หืมลูกชายอ่ะไปหาพิธีกัน
ก็เพราะว่าก็เพราะว่า